ครับเราก็พามาชมที่ดิน สวยที่สุดนะที่ตำบลท่าปางอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรี ตอนนี้เราอยู่หน้าแปลงก็คือ อ่าด้านหน้าติดถนนลาดยางด้านหลังติดภูเขาที่มองเห็นด้านหลังของผมเนาะ อ่าเป็นเอกสารสิทธิ์นสสามกครุฑเขียวในจำนวนห้าไร่ฮะในจำนวนห้าไร่ เนาะ แล้วก็จะมีบ้านอ่า หนึ่งหลังใหญ่ สองอ่ามีสองหลังนะหนึ่งหลังใหญ่ก็อ่าอีกหนึ่งหลังเล็กเนาะแล้วก็มีสระอ่า บ่อน้ำสวยมากเนาะแล้วก็หลังที่เขา เดี๋ยวเราจะพาไปชมรายละเอียดอ่าด้านในเนาะว่ามีอะไรบ้างไปครับ อ่าเมื่อกี้ที่บอกสองหลังไม่ใช่ฮะเป็นสามหลัง <laughs> แล้วก็มากลางแปลงของที่ดินเนาะในจำนวนเนื้อที่ห้าไร่ฮะ ก็จะมีบ้านหลังใหญ่ตรงนี้จะเป็นร้านอาหาร อ่า ของแกที่ทำไว้นะของเจ้าของก็ทำไว้อันนี้ก็จะเป็นสวนหย่อมมีต้นไม้ใหญ่นะฮะนี่ฮะ ต้นไม้ใหญ่ จะมีสามหลังฮะดูฮะด้านโน้นฮะ ด้านกลางหนึ่งหลังด้านกลางหนึ่งหลังแล้วก็ท้าย ซ้ายสุดของมือผม อ่าอีกหนึ่งหลังเนาะเดี๋ยวจะเข้าไปชมทีละหลังแล้วก็ อ่าด้านหลังแปลงว่า สวยแค่ไหน เนาะ อ่ะเดี๋ยวชมกันยาวๆเลยเนาะไม่ต้องตัดวิดีโอ อ่าประมาณนี้ เนาะ ขออนุญาตนะ นี่ฮะ ก็จะเป็นบ้าน อ่าหลังนี้ก็คือ ทำ ร้านอาหารเนาะ อ่า ลมลื่น ไปด้วยรอบล้อมรอบไปด้วยภูเขาเนาะเออสวย นี่เป็นร้านอาหาร ของแกฮะที่ทำไว้ เนาะ สวยใหญ่ฮะนี่ฮะ ลมลื่น ล้อมรอบไปด้วยภูเขาแล้วพี่ ล้อมรอบไปด้วยภูเขานี่ เขาด้านหลังด้านหน้าติดลาดยางด้านหลังติดเขาโอ้สวยมากด้านหน้าติดลาดยางด้านหลังติดเขาด้านหน้าติดลาดยางนี้อ่ากว้างหกสิบเมตรนะ กว้างหกสิบเมตร อ่า นี่ฮะ สวย ตรงนี้ก็จะเป็นอ่า สวน หย่อม ต้นไม้นี่ฮะ รอบเลยฮะ อ่ะเดี๋ยวเราไปอ่า บ้านหลัง กลางฮะ บ้านหลังกลางเนาะ บ้านหลังกลางมีอะไรบ้าง อ่าตอนระหว่างเดิน ไปบ้านหลังกลางก็ชม รอบๆก่อน นี่ฮะเพื่อนบ้านเยอะแยะมากมายน้ำไฟประปาพร้อมพี่นะไฟประปาพร้อมเนาะ ต้นไม้ใหญ่ร่มรื่นมาก ต้นไม้ใหญ่ร่มรื่นมาก ที่เห็นเขานู่นด้านที่เห็นเขาด้านหลังนู่นที่ ที่ถ่าย นั่นแปลงเราติดเขาเลยนะแปลงเราติดเขาเลยติดเลยฮะไม่มีที่ใครมากั้นของเรา เนาะ ติดเขาเลย นี่ฮะ บ้านหลังกลางก็ใหญ่มาก เนี่ยพี่ เนาะ นี่ฮะ อันนี้หลังที่สองหลังที่สอง บรรยากาศดีพี่เนาะแล้วก็ห่างถนนเส้นบ้านนาแก่งคอยแค่ร้อย ร้อยห้าสิบเมตรถึงหรือเปล่าเนาะ ประมาณโดยประมาณ นี่ฮะ โอ้สี่หลัง <laughs> ไม่เป็นไรอ่า เนาะเห็นตามภาพ บอกผิดบอกถูกก็ไม่เป็นไรนะเอาเห็นตามภาพแล้วกันอ่ามีสี่หลังฮะ นี่สองหลังเล็ก โอ้สวย เนาะ นี่ หลังกลางอ่าหลังที่สามนี่ หลังที่สาม หลังที่สามก็ จะประมาณนี้ เดี๋ยวฮะภาพจะสั่นนิดนึง เนี่ยอยู่ได้ ห้าคนฮะหลังนี้เนาะ หลังเล็กอยู่ได้สามารถอยู่ได้สี่ห้าคนฮะครอบครัวสบายสบาย นี่หลังที่สองก็ อ่าอยู่ได้เป็นสิบและเป็นสิบ เนาะ ที่ดินแปลงนี้พร้อมอยู่นะพี่เนาะการเดินทางสะดวกมากเส้นบ้านนาแก่งคอยห่างจากถนนเส้นบ้านนาแก่งคอยหรือถนนสามตองสองเข้ามาถึงแปลงเลยนะ หนึ่งร้อยห้าสิบเมตรโดยประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรโดยประมาณ เออไม่ไกลการเดินทางสะดวกสบายห่างมอเตอร์เวย์เส้นบางปะอินโคราชที่จะใช้งานได้แล้วนี่ก็ ประมาณ สามกิโลพี่ไม่ไกลขึ้นลงนะจุดขึ้นลงโอ้สบายสะดวกสบาย มาที่ดินแปลงนี้ง่ายมากสะดวกสบาย จะขึ้นเขาใหญ่ จะไปกรุงเทพไปนครนายก อ่า บางปะอิน อ่าหนองแคโอ้ไกลใกล้ไปหมดเนาะ สะดวกสบาย นี่ฮะก็มาหลังที่สี่ นี่ที่สี่ ผมชอบแกสร้างนะ ผมชอบแกสร้างสวย นะ นี่ จะอยู่ธรรมชาติ อ่าล้อมรอบไปด้วยภูเขาพี่ล้อมรอบไปด้วยเขาภูเขา ตอนนี้ผมมาถ่ายทำอ่าเดือน มีนาก็จะ อ่าน้ำแห้งหน่อยเนาะ นี่นะแห้งๆหน่อย นี่แต่ประปาเรามี อ่าสระน้ำแกขุดไว้ทำไว้แต่งไว้สวยมาก เนาะ สวยมาก นี่ ปลาเยอะแยะ นี่ฮะ จะเป็นน้ำบ่อน้ำพุด้วยนะพี่ นี่ แกออกแบบสวยครับ เป็นบ่อ แล้วที่ดินของเขานี่ก็ ติดหลังเลยพี่หลังนี่นะอ่าอ่าผมพูดผิดอ่าหลังนี่ติดเขาเลยติดเขาแปะเขาเลยไม่มีใคร ไม่มีที่ดินใครมากั้น ระหว่างท้ายนี่ สวยนะพี่ผมว่าเนาะ รอบๆก็จะมีสวนมะม่วงฮะด้านหลัง เนาะด้านหลังก็จะมีมะม่วง ต้นมะม่วงมะพร้าวครับเขาปลูก นี่ฮะ สวนเกษตร เหมาะกับการอ่า วัยเกษียณครับพี่เนาะ เหมาะกับการวัยเกษียณใครชอบบรรยากาศ ที่ดินติดเขา ธรรมชาติ อ่า เขียวชอุ่มไปด้วยต้นไม้ ผมแนะนำแปลงนี้นะพี่สี่เหลี่ยมผืนผ้าเนาะหกสิบหกสิบ อ่าแต่ลึกนี่น่าจะสองร้อยกว่านะพี่ ลึกนี่ สามร้อยซะมั้งพี่เนาะ หนึ่งร้อยสองร้อย สามร้อยกว่าเมตรอ่ะอ่า นี่ในจำนวนห้าไร่เนาะเอา อ่าสวิงภาพให้ดู สวยนะเนาะ อ่ายามวัยเกษียณ ใครอยาก ได้ที่ดินแบบลักษณะแบบนี้นะ ด้านหน้าติดลาดยาง ชนบท ด้านหลังติดภูเขา ฮะสวยเนาะแปลงนี้ขอบอกนะครับเนาะเป็นนทสามกคุดเขียวนะในเนื้อที่ทั้งหมดห้าไร่เนาะเจ้าของอ่าขายเหมาทั้งหมด สิบห้าล้านบาทเนาะพร้อมบ้านสี่หลัง พร้อมบ้านสี่หลังที่เรามารีวิวไว้แล้วพร้อมบ้านสี่หลัง เขาล้อมรอบนะอ่าผมยืนกลาง กลางอ่ากลางของแปลงด้านหน้าที่ผมรีวิวมาก็ เขาเหมือนกันนะ นู่นเขา เออเขาหน้าเขาหลังล้อมรอบเลยพี่เนาะการเดินทางสะดวกสบาย นะอ้าวเราเดี๋ยวผมมาสรุปนะ เดี๋ยวผมมาสรุปแป๊บนึงนะครับ ตั้งกล้องก่อน อ้าวมาสรุปครับ ที่ดินแปลงนี้ในจำนวนทั้งหมด ห้าไร่เนาะเอกสารสิทธิ์นสสามกคุดเขียว ที่ดินพร้อมบ้าน น้ำไฟประปาพร้อม ที่ดินพร้อมบ้านสี่หลังเนาะ ด้านหน้าติดถนนลาดยางกว้างโดยประมาณ หกสิบห้าเมตรโดยประมาณนะหกสิบห้าเมตรแล้วลึกประมาณสามร้อยกว่าเมตรเนาะ ห่างถนนเส้นบ้านนาแก่งคอยเข้ามาถึง แปลงนี้นะถนนเส้นบ้านนาแก่งคอยหรือถนนสามตองสองเข้ามาถึงแปลงก็ประมาณ อ่าหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรเนาะห่างมอเตอร์เวย์เส้นบางปะอินโคราช ที่จะใช้งานได้แล้วประมาณสามกิโลจุดขึ้นลงนะพี่นะจุดขึ้นลงพี่จะจะขึ้นจะไปโคราชจะเข้ากรุงเทพ ตรงเนี้ยนะห่างแค่สามกิโลเนาะอ่าพี่มาจากกรุงเทพหรือมาจากเขาใหญ่ก็ลงที่จุดนี้ฮะเขาเรียกโคกรุงจุดขึ้นลงที่โคกรุงเส้นบ้านนาแก่งคอยหรือถนนสามตองสอง ง่ายมากเนาะการเดินทางผมขอแนะนำแปลงนี้ ในเนื้อที่ทั้งหมดนะสิบห้าไร่พร้อมบ้านสี่หลังขายเหมายกแปลงสิบห้าล้านบาทอยู่ที่ตำบลท่าปางอำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรีเบอร์โทรผมก็ติดต่อ อ่าทุกช่องทางนะฮะ TikTok ก็มี Facebook สมานศรีสว่างเนาะอ่าอ่า TikTok ก็เสี่ยหมาฮาตลอด อ่าชื่อเดียวกับอ่า YouTube เนาะแต่ Facebook ก็สมานศรีสว่างเนาะก็ติดต่อได้ทุกช่องทางครับ เบอร์โทรผมก็ ศูนย์ เก้า สอง สาม แปด ศูนย์ สี่ ห้า แปด สาม ครับ สวัสดีครับ
เสี่ยหมานในหน้าพารวยมีที่สวยๆบอกด้วยนะพี่ ไว้ใจเสี่ยหมานคนนี้ ไว้ใจเสี่ยหมานคนนี้ขายดิบขายดีน้องพี่ร่ำรวย มีที่ไร่ที่นาหรืออสังหาต้องการให้ช่วย ส่งมาเราจะพาร่ำรวยส่งมาเราจะพาร่ำรวยมีที่สวยๆอย่าลืมเสี่ยหมานความซื่อตรงและจริงใจ มีให้ได้ล้านเปอร์เซ็นต์ เรื่องคดโกงไม่เป็น ก็อย่างที่เห็น เสี่ยหมานฮาตลอด เสี่ยหมานในหน้าพารวยมีที่สวยๆบอกด้วยนะพี่ ไว้ใจเสี่ยหมานคนนี้ ไว้ใจเสี่ยหมานคนนี้ขายดิบขายดี